สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเครื่องขุดอีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องขุดอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่แน่ๆนะครับ เป็นแบรนด์จาก Antminer นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขุด ETH ที่ แรงที่สุดในโลกเลยแล้วกันนะครับแรงที่สุดในโลกไปเลยนะฮะทำไมมันแรงที่สุดในโลกนะ ก็คือเป็นรุ่นที่แรงที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ยังเป็นโมเดลที่ drop ลงมาหน่อย drop แรงขุดลงมาหน่อยนะครับ เป็น E9 Pro นะครับ 3,380 mH นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันนะฮะ เดี๋ยวแกะกล่องกันก่อนเลย ให้ดูข้างในนะ ว่า มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายได้กัน นี่ เปิดซิงกันตรงนี้เลย ผมก็เพิ่งแกะนี่แหละนะครับ คือกล่องยาวมากนะครับบอกเลย คือยาวที่สุดในรุ่นแล้วแหละนะครับ Bitmain ไม่เคยทำเครื่องขุดยาวขนาดนี้มาก่อน เครื่องนี้นี่ยาวจริงๆนะครับ อย่างแรกที่แกะออกมาเจอนะครับ ก็คือ หนังสือคู่มือการใช้งานระวังเต็มไปหมดเลยนะครับ ระวังทุกอย่างนะฮะ ก็คือระวังฝุ่น ระวังความร้อน ระวังความชื้น แค่นั้นนะฮะ ระวังไฟตกด้วยนะครับ แกะชิ้นต่อมานะฮะ จะเห็นข้างในแล้วจริงๆอ่ะ นี่เห็นข้างในแล้วนะ ก็เครื่องนะครับ จะเขียนว่า E9 Pro นะครับ มีฟองน้ำกันกระแทกนะครับ หนาๆนะ นี่นะฮะ ฟองน้ำกันกระแทกนะครับ หนักมาก แล้วเครื่องแบบยาวจริงๆนะ ยาวแบบไม่รู้จะยาวไปไหนนะครับ เครื่องนี้ คือ เรามาดูเครื่องกันเลยนะฮะ เราบอกว่ามันหนักมากนะครับ ผมว่าก่อนดูเครื่องเดี๋ยว ผมทำ รายได้เครื่องขุดให้ดูก่อนดีกว่าครับ ครับ แล้วก็นี่เป็นรายได้ของตัว E9 Pro นะครับ ตัวนี้เราอาจจะไม่ได้เอาตัวของ ตัวที่เราจะรีวิวนะครับ 3360 นะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐาน 3380 นะครับ MH นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ของเขาก็คือ 3680 MH นะครับ ซึ่งบางทีมันของมันขาดนะครับ เราเลยชอบตัวนี้มาแทนนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เราไปดูรายได้ของเจ้าตัว 3680 กันนะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ มันเป็นรุ่นเดียวกันแค่ต่างแค่ความถี่นิดหน่อยนะครับ รายได้ตัวนี้ถ้าเกิดคุณขุด ETHW นะครับ คุณจะได้อยู่ที่ 11.42 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ 11.42 ดอลลาร์ต่อวันคูณ 35 นะครับ บาทนะฮะก็คือ อยู่ที่ใส่ผิดนะนี่มัน double นะครับ วันละ 400 บาทนะครับต่อวันนะเดือนหนึ่งคิดง่ายๆก็ 12,000 นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับราคา 120,000 นะครับ 119,000 นะครับ หรือ 120,000 นะครับ หารก็คืนทุน 10 เดือนถ้าไม่คิดค่าไฟนะฮะถ้าคิดค่าไฟเนี่ยมันจะรายได้ลงมาอยู่ 6.14 นะครับ 6.14 หักหลังหักค่าไฟนะครับ คูณ 35 นะ ก็จะอยู่ที่เดือนวันละ214คูณ30นะ ก็จะเป็น อยู่ที่เดือนละนะครับ 6,400 บาทนั่นเอง ซึ่ง 6,400 บาทเนี่ยการคืนทุนนะครับ 6447 นะครับเราก็เอา 120,000 นะ มาหารนะครับ 6 119,000นะ หาร6447นะครับ ก็จะออกมานะครับที่ราคา 18 เดือน 8.5 เดือนนะฮะก็ถือว่าคืนทุนภายใน 2 ปีนะ ในรุ่นของ E9 Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้มันถูกกว่านะตัวนี้แสนประมาณ 109,000 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องแกะกล่องใหม่ๆนะก็จะเห็นข้างในเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเครื่องนะครับ ขอ จับเอียงกล่องหน่อยครับตัวนี้หนักมากนะครับบอกเลยน้ำหนักเขาผมว่า น่าจะมีเกือบ20 โลนะ หนักจริงอะไรจริงนะตัวนี้ คือแบบค่าส่งแรงมากครับ เพราะมันหนักนะครับ เกือบ20 โล นะ ตัวนี้นะฮะ คือ E9 นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็คือกินไฟ 2,200 วัตต์นะครับ ตกเดือนละ 6,000 กว่าบาทเมื่อกี้ที่มันขุดได้ 12,000 มันก็หักไป 6,000 นะครับก็เลยเหลือ 6,400 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่อง แกะเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่องเขาก็จะห่อ Bitmain จะห่อมาให้นะ หนักมากนะครับบอกเลย เครื่องแบบยาวจริงๆ เดี๋ยวผมวัดให้ดูมันยาวเท่าไหร่นะ ตัวเครื่องนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องของ E9 นะครับ คือใหญ่ยาวนะบอกเลยว่าใหญ่ยาวมากๆนะครับ มันยาวกว่า E9 ธรรมดานะนี่คือ E9 Pro นั่นเองนะครับโหยาวมากไหม มันยาวกว่า E9 ธรรมดามากนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยววัดให้ดู เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับความยาวนะฮะ ประมาณ54เซนนะครับ คือเป็นเครื่องขุดที่ยาวที่สุดแล้วนะครับในที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ถ้าเกิดวัดตะแกรงด้วยนะ55เซนนะครับ55เซนคือเครื่องขุดที่ ยาวที่สุดที่ผมเคยรีวิวมาแล้วแหละนะครับตัวนี้ นะบอกเลยนะครับ ยาวมากนะ คือแบบ ยาวสุดละแต่จริงๆตัวเครื่องเขาก็ ไอตัว control เขาแค่25เซนนะ แต่ตัวเครื่อง55เซนนะครับ แล้วก็ power ก็25เซนเท่ากันนะ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีพัดลมระบายอากาศด้านหน้านะ ตรงนี้นะครับ2ตัวนะ นี่เหมือนปืนเลยนะครับ2ตัวแล้วก็พัดลม power 3ตัวสายแลนนะครับ1เส้นแล้วก็ ตัวของไฟ status นะครับ for normal แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ แล้วก็ ตัวของ micro SD card นะแล้วก็ IP reporter นะครับ ไว้สำหรับ ค้นหา IP แล้วก็ตัวของ SD card ไว้ลงเฟิร์มแวร์นะครับปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะ ก็คือไว้ reset เครื่องนะครับ ไฟ fault กับ normal ก็แสดง status เครื่อง นะพัดลมทั้ง3ตัวนี้ต้องทำงานหมดนะถึงจะเครื่องทำงานปกตินะถ้าพัดลมไม่ทำงานก็แสดงว่าเครื่องมีปัญหานะ ข้างหลังเขามี power พัดลม2ตัวนะครับ ตรงนี้พัดลม2ตัว นะ พัดลมระบายอากาศออกด้านหลังนะครับด้านหลังเครื่องฝั่งนี้นะอย่าเอาอะไรไปปิดด้านหน้าหรือด้านหลังเครื่องอย่าให้มีแมลงเข้าไป อย่าให้มีความชื้นเข้าไปอย่าให้มีฝุ่นเข้าไปนะครับ และไฟที่จ่ายให้กับเครื่องนะก็จะเสียบ2ซอสตรง power ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ควรจะใช้ไฟที่เสถียร นะครับในการเสียบ ถ้าอยู่ในกรุงเทพ หรือในตัวเมืองก็โอเคนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็แนะนำใช้ stabilizer นะครับจะช่วยได้ นะ แต่ถ้าเสียบ stay แล้วมีปัญหาลองถอดเสียบโดยตรงก่อนนะครับบางที stay ที่คุณซื้อก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือว่าได้มาตรฐานแหละแต่ว่ามันรับไม่ไหวกับเครื่อง นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ E9 Pro อยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เราเปิด control ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆตรงนี้เนี่ยเปิดได้นะครับ เปิดเช็คข้อ ตัวของขั้วนะครับ เพื่อให้ว่าให้มันขันให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดมีบ้างนะครับ ที่เกิดบ้างนะคือขั้วตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าขั้วขันไม่แน่นเนี่ย มันจะ เกิดปัญหากับเครื่องได้แต่ส่วนมากก็แน่นมาหมดนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เป็นนะครับจะขันออกมานะ เพราะว่ามันอันตรายมากขั้วสองขั้วนี้ไฟสูงมาก ถ้ามันช็อตหากันมันจะอันตรายมากนะครับ ตัว control ของตัวนี้ใส่ sink ระบายอากาศมาด้วยนะ control รุ่นใหม่ นะครับของ E9 คือ มี sink ระบายอากาศด้วยนะครับนี่ นะ มี sink ระบายอากาศมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเวลาเปลี่ยนสายเปลี่ยนพัดลมนะครับ ก็ต้องถอดตัวนี้นะครับ ตัวขั้วพัดลมนะครับ หน้าหลังนะครับ มันก็จะเรียงไป นะครับ พัดลม 1 2 3 4 5 นะครับ เขียนอยู่บนบอร์ดนะ ถ้ามีปัญหาก็ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วใช้ได้ก็ถือว่า ตัวนั้นถูกต้องนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสายแพรนะครับ ที่จ่าย ตัวของ สัญญาณไปยังการ์ดนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ2ขั้ว แล้วก็ตัวนี้ CPU นะครับ มันชอบร้อนเสียเขาเลยใส่ซิงค์มารุ่นใหม่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ตัวของควบคุมพัดลมนะครับ ตรงนี้ เนี่ยที่เปลี่ยนสายพัดลมก็คือตรงนี้นะครับ นี่ นะแค่นั้นเลย แล้วก็พวกแลนต่างๆข้างหน้า นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว E9 Pro ถ้าเราจะเปิดดูข้างในตัวนี้นะครับ ก็ขันน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ2 2 4 ตัวนะครับ บนล่าง แต่แนะนำว่าอย่าแกะดูนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่ามันอันตรายต่อการดูแลเครื่องนะครับ ถ้าถอดแค่พัดลมพอนะครับ ในการเปลี่ยนพัดลมเนี่ยโอเคนะครับ แต่ผมจะให้ดูข้างในนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้เราเปิดข้างใน ด้านหลังดูนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะ จะมีชิปอยู่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับการ์ดจอนะครับ2การ์ดแล้วก็มี CPU ของการ์ดจอนะครับจำนวนเยอะเลยนะฮะ อยู่นะอันนี้เป็นรุ่นของ E9 อ่ะหลังเราจะถอดนะเราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับอ่ะผมเปิดตรงนี้ให้ดูทิศนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับเวลาใครจะเปลี่ยน power นะครับ ก็ต้องถอดกรอบด้านบนออกนะครับ ด้านหลัง นะน็อต1ตัวนะครับ เพื่อที่จะขัน ตัวบาร์ไฟของ power นะครับ น็อต4ตัวตรงนี้นะ แล้วก็สาย 12 โวลต์ที่จ่ายไปที่ control แล้วก็ตัวควบคุมนะครับ control มาควบคุม power นะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เลยชิ้นส่วนของเครื่องขุดนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ มันก็คล้ายๆกับคอมประกอบเครื่องหนึ่งนะครับ ที่มีชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ เราก็ขันกลับเข้าไป ก็อย่าลืมขันให้มันครบนะครับและแน่นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ครบแล้วไม่แน่นเนี่ย มันก็จะมีปัญหาได้นะครับ ก็ค่อยๆขันนะครับไม่ต้องรีบ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เป็นโมเดลที่ เรียกว่าขุด ETH นะครับที่แรงที่สุดนะฮะ แล้วนะครับตัวนี้ นะมันขุดแรงแค่ไหนนะครับ คือเท่ากับ การ์ดจอนะครับ ประมาณนะฮะ3080นะครับ40-50 ใบเลยนะครับ เอาตัวแรงสุดอ่ะ4090นะครับ30 ใบ นะครับ มันแรงขนาดนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็ขันให้สุดนะ แล้วก็ปิดฝา ข้างบน ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ เรามีทั้งบริการเครื่องขุดโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ gadget ต่างๆนะครับ บริษัทเราจะมี 2 ตัวก็คือ Home Miner กับ Home Gadget นะครับ ให้บริการทั้ง gadget ต่างๆนะฮะ Smart Home แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ตัวของเซงเกเรียนะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัวให้เป็นทางการขึ้นนะครับ เร็วๆนี้นะ สร้างเหมืองก็มีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสร้างเหมืองASIC Center นะครับ เวลาใส่ก็ระวังสายไฟดีๆนะ บางทีมันหนีบสายไฟมันก็ปิดไม่ลงนะครับ ก็ต้องจัดระเบียบสายไฟเขานิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าให้มันช็อตกันนะ อย่าไปฝืนปิดนะครับ ถ้าฝืนปิดเนี่ย จะเกิดการ ขาดของไฟสายไฟนะครับ พอมันปิดลงได้นะครับ ก็กดให้มันเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวสุดท้ายปิดฝา นะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดพัดลมก็ขันตรงนี้นะน็อตสีดำๆตรงนี้นะ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็รีวิวนะครับ ก็เจอ E9 นะครับ แกะกล่องแกะข้างในให้ดูนะครับ กันไปเลยว่าเครื่องขุดมีอะไรบ้างนะครับ มันมาขุดแทนการ์ดจอได้ยังไงนะครับ เจ้าตัว E9 Pro นะครับ แล้วก็รายได้การกินไฟนะครับ รีวิวไปแล้วกลางคลิปนะครับ ไปย้อนดูนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็ เสียบแลนเสียบปลั๊กใช้ได้เลย นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวการใช้งานอีกทีนึง วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปรีวิวกันนะครับ วันนี้เราอย่างนี้ครับสวัสดีครับ